เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยทางล่าสุดเนี่ยทางธกสก็ได้เตือนขอไปครับ โดยทางจังหวัดยะลาก็มีการ มีคนร้ายในยิงหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีเสียชีวิตนะครับ เจ้าหน้าที่รุดตรวจเหตุคนร้ายยิงหนุ่มวัย สามสิบสอง ปี เสียชีวิตคาถนนที่จังหวัดยะลาครับ วันนี้นะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิการ้อยทหารพราน สี่หนึ่งศูนย์สี่ ได้รับแจ้งจากชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านชรบ ในพื้นที่ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา ว่าพบศพชายไม่ทราบชื่อถูกยิงเสียชีวิต อยู่บนถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ในพื้นที่ตำบลหมู่ที่หนึ่งครับบ้านบาลอตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา หลังรับแจ้งได้ประสานพันตำรวจเอกอดุลเงาะผู้กำกับการสภ.รามันพร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพรานฝ่ายปกครองและหน่วยกู้ชีพเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีครับ
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่สามฝ่ายได้ทำการปิดกั้นที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัย รวมทั้งเป็นการกันคนผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกนอกพื้นที่ เพื่อให้ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด อี โอ ดี และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลาเข้าตรวจสอบ โดยพบศพนายอัสฮาเจโด อายุ สามสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสาม ถนนยะลังสอง ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่ารุ่นฟีโน่ สีชมพูขาวคาดดำคาดดำ ล้มอยู่หนึ่งคัน ห่างกันเล็กน้อยนะคะ พร้อมกับปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จำนวนหนึ่งปลอก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเก็บไว้เป็นหลักฐาน เพื่อนำไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่ามีความเกี่ยวโยงกับการก่อเหตุร้ายในพื้นที่ใดค่ะ
นอกจากนี้ห่างกันประมาณ ห้า เมตรเจ้าหน้าที่ยังพบกระเป๋าต้องสงสัยอยู่ในโพรงหญ้าหลังเสาไฟฟ้านะครับจึงได้ให้ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี เนี่ยเข้าไปสอบอย่างละเอียดเนื่องจากเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนส่วนปมเหตุอยู่ระหว่างการตรวจสอบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตั้งสองประเด็นคือการก่อความไม่สงบและประเด็นความขัดแย้งส่วนตัวครับ